สุภโชคร่างทองทำมิชาตาลุกวาว ยิงสองแอสซิสต์หนึ่งพาซัปโปโรไล่อัดซางันขาดลอย โอกาสเข้ารอบสดใส ขณะที่ฟอนตาเล่โชว์โหด แต่น่าเสียดายชนาธิปเจ็บ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็ม เก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลลูวันครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับ วันนี้มีนักเตะไทยลงเล่นทั้งคู่เลยทั้งพี่เจชนาธิปและก็น้องเช็คสุภโชคสารชาติ แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน ในช่วงแรกไปพูดถึงเกมที่ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับต้นสังกัดของน้องเช็คสุภโชคสารชาติเนี่ยเปิดซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของซางันโทสุนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์ในฟุตบอลลูวานคัพของซัปโปโรก็ถือว่ายังมีโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูง ถ้าเกิดเกมนี้สามารถเอาชนะซางันโทสุได้ เกมนี้เปโตวิชก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ก็ส่งนักเตะลงมาอย่างโคไมอิที่เป็นกำลังหลักของทีมซัปโปโรนะครับ แล้วก็มีนักเตะอย่างน้องเช็คสุภโชคสารชาติที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงไทกะนากาชิมะไดกิซึงะประมาณนี้ ซึ่งซัปโปโรวันนี้มาด้วยแท็กติกวิธีการที่เปิดเกมรุกใส่ซางันโทสุเต็มที่ แล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ไปพูดถึงฟอร์มการเล่นของน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อย อย่างที่ทราบนะครับในช่วงหลังเนี่ยสุภโชคโอกาสลงสนามเนี่ยตั้งแต่กลับมาจากรับใช้ทีมชาติเนี่ยถือว่าน้อยลงกว่าช่วงแรกนะครับ เกมนี้กลับมาเป็นตัวจริงอีกหนึ่งครั้งกับบทบาทที่ถนัดที่สุดคือตำแหน่งปีกซ้ายหรือว่าชาโดว์ฝั่งซ้ายของทีมซัปโปโร ซึ่งวันนี้น้องเช็คเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมากนะครับ ประตูแรกที่เขาทำได้ให้กับซัปโปโรในเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าเกิดจากความมั่นใจและเกิดจากความสามารถของเขาไดกิซึงะให้และน้องเช็คสุภโชคนี่คือลูกเก่งของเขาที่เราไม่ค่อยได้เห็นมานานนะครับ คือลากตัดแล้วปั่นด้วยเท้าขวา ซึ่งลูกนี้ทำได้สวยมากแล้วก็ยิงเข้าไปออกนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์ซึ่งพอน้องเช็คยิงลูกนี้ได้เสร็จเนี่ยผมเห็นสีหน้าแววตาเลยนะว่าเขาเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น กล้าเล่นมากขึ้น โดยเฉพาะจังหวะแบบนี้แหละเป็นสิ่งที่ทีมงานซัปโปโรต้องการจากน้องเช็คคือกล้าเลี้ยงกล้ายิง เพราะอย่างที่บอกว่าตำแหน่งตัวรุกในทีมซัปโปโรเนี่ยต้องสร้างความแตกต่างให้ได้ ถ้าคุณดูพวกคาเนโกะอาโอกิลูคัสเนี่ยมันเลี้ยงยิงเลี้ยงตัดยิงตลอด ซึ่งสุภโชคพอได้รับโอกาสก็ต้องทำแบบนั้นให้ได้ ซึ่งเกมนี้น้องเช็คทำได้ พอลูกแรกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหเหมือนทุกอย่างมันปลดล็อกมาเต็มเลยครับ จังหวะจ่ายบอล timing การเล่นดีขึ้น และที่สำคัญคือจังหวะการกล้ายิงประตู อันนี้เป็นสิ่งที่น้องเช็คจัดเต็มอย่างมากในเกมนี้ถ้าใครสังเกต ในครึ่งแรกเนี่ยน้องเช็คโอกาสยิงเยอะมาก ยิงนอกกรอบยิงในกรอบแต่เสียดายที่อาจจะยังไม่เฉียบคมทำให้ยังไม่ได้ลูกที่สองแล้วก็ซัปโปโรมาโดนตีเสมอจากซางันก็เกมรับพลาดเหมือนเดิมแต่วันนี้เป็นวันที่น้องเช็คเป็นพระเอกอย่างมากกลับมาเล่นต่อในครึ่งหลังน้องเช็คยังคงมีมาตรฐานที่ดีนะในเกมนี้ที่ผมดูนะครับพอเขายิงได้เนี่ยกล้าเล่นมากขึ้น นี่คือสิ่งที่นี่คือความเป็นน้องเช็คที่หายไปในช่วงที่ผ่านมาความมั่นใจขาดหายไปแต่เกมนี้เริ่มกลับมาและเขาก็พิสูจน์เห็นว่าถ้าเขาได้รับโอกาสเขาก็สามารถทำอะไรได้ และมายิงลูกที่สองให้กับตัวเองลูกนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเขามั่นใจนะครับยิงเบียดเข้าเสาแรกเข้าไปเลยให้ซัปโปโรนำอีกครั้งสองต่อหนึ่งหลังจากนั้นน้องเช็คก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างดีนะกล้าลุยกล้าเลี้ยงและที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอกว่า timing การเล่นกับเพื่อนร่วมทีมดีขึ้น พอยิงได้สองลูกเสร็จเนี่ย ใจกว้างมาก ไหลให้ดิกิซึงอ่ะหลุดไปยิงลูกที่สามก็ทำให้ซัปโปโรนำเป็นสามต่อหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นน้องเช็คก็พยายามหาแฮตทริกนะ เคลื่อนที่ตัวเองไปอยู่ในลุ้นยิงประตูเคลื่อนที่ไปสร้างสรรค์เกมรุกแต่น่าเสียดายที่เปโตรวิชให้เล่นประมาณเจ็ดสิบห้านาทีแล้วก็ซัปโปโรเนี่ยมาได้ลูกสี่จากทูสิตก็จบเกมชนะสี่ต่อหนึ่งวันนี้ เอ็ม วี พี ของเกมนี้เนี่ยจากทางฝั่งญี่ปุ่นหรือจากที่เราดูก็ต้องเป็นน้องเช็คสุภโชคสารชาตินะครับวันนี้มีส่วนร่วมสามประตูยิงสองแอสซิสต์หนึ่ง เอ็ม วี พี ได้เลยนะครับแล้วก็ผมบอกเลยนะเกมนี้เนี่ยจะทำให้สุภโชคสารชาติเนี่ยมีความมั่นใจในการไปแย่งตำแหน่งในการเล่นฟุตบอลเจลีกเพราะผมได้รับรายงานจากทางฝั่งญี่ปุ่นว่า เกมนี้จะเป็นการชี้วัด ว่าสถานะของสุภโชคในทีมซัปโปโรจะอยู่ในจุดไหนเพราะมิชาให้เล่นตำแหน่งที่ถนัดแล้วและเกมนี้ประกอบกับว่าสุภโชคโชว์ผลงานได้ดีเท่ากับว่าอนาคตในทีมซัปโปโรของน้องเช็คสดใสมากขึ้นและผมเชื่อว่าโอกาสลงเล่นในเจลีกหลังจากนี้จะมีมากขึ้นแน่นอนเพราะอย่างที่บอกว่าเกมเนี้ยมิชาเห็นแล้วว่าเช็คกล้ายิงยิงได้ช่วยเพิ่มเกมลุกได้กล้าเล่นมากขึ้นเป็นสิ่งที่มิชาต้องการจากตัวเช็ค ตอนนี้เหลือเพียงแค่โอกาสจากในเจลีกถ้าเกิดสมมุติว่าได้รับโอกาสในเจลีกและยังคงสานต่อฟอร์มแบบนี้ได้อีกเนี่ยผมว่าน้องเช็คก็ไปยาวๆแต่เกมนี้เห็นได้ชัดเลยสีหน้าแววตาน้องเช็คมีความมั่นใจมากขึ้นและอย่างที่บอกว่าเขากล้ายิงกล้าเลี้ยงกล้าลุยเออเล่นแบบนี้ก็ทำให้เปโตรวิชค่อนข้างจะ happy หน่อยนึงนะครับหลังจากนี้ก็น่าจะให้โอกาสมองเห็นน้องเช็คมากขึ้นกว่าเดิมแล้วกันซัปโปโรชนะเกมนี้โอกาสเข้ารอบก็ค่อนข้างสดใสมากขึ้นจริงๆนะครับโอ้วันนี้ก็ร่วมยินดีกับน้องเช็คผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดตั้งแต่เขามาเล่นเจลีกกับซัปโปโรแล้วนะครับเป็นเกมยิงสองแอสซิสต์หนึ่งคว้า เอ็ม วี พี เลยและที่สำคัญเนี่ยผมบอกเลยนี่คือพลังครอบครัวนะเหมือนวินดีวินดีเซลในเรื่อง Fast เลยอ่ะเพราะว่าเกมนี้เนี่ย ครอบครัวของน้องเช็คเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มาดูถึงซัปโปโรเลยแล้วผมเชื่อว่าบทสัมภาษณ์ก่อนเกมเนี่ยพ่อแม่ของน้องเช็คบอกว่าอยากเห็นลูกยิงวันนี้ลูกก็จัดให้ผมเชื่อว่ากำลังใจสำคัญมากแล้วผมเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยน้องเช็คจะมั่นใจมากขึ้นเออโดยรวมแล้วโอเคเลยวันนี้นะครับถือว่าเด่นสุภโชคสารชาติในแบบฉบับตอนที่ที่เขาเคยเล่นดีกับบุรีรัมย์อ่ะแล้วก็วันนี้สานต่อเสียดายอย่างเดียวน่าจะแฮตทริกหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับยิงสองแอสซิสต์หนึ่งเนี่ยมันก็ฟอร์มระดับ เอ็ม วี พี ของเกมนี้แล้วนะครับหลังจากนี้ก็รอดูว่าโอกาสจะมาขึ้นหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าโอกาสของน้องเช็คสุภโชคหลังจากนี้จะมาขึ้นแล้วกันเป็นไงได้ดูฟอร์มการเล่นของน้องเช็ค มีความสุขไหมส่วนตัวผมค่อนข้างมีความสุขนะแล้ววันนี้คือแบบน้องเช็คได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดอ่ะหลังจากที่โดนเปโตรวิชลองผิดลองถูกไปเล่นวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวามิดฟิลด์ตัวรุกบ้างแต่สุดท้ายตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดก็คือ ปีกซ้ายหรือ shadow ทางฝั่งซ้ายคราวนี้น้องเช็คก็ต้องไปแย่งกับเรียวตะอาโอกิโอกาชิวะแล้วก็ยูกิโคบายาชิแต่ผมเชื่อว่าด้วยคุณภาพของน้องเช็คสุภโชคสารชาติน่าจะไปได้โหได้รับความมั่นใจแบบจัดเต็มเลยนะครับอ่ะก็ซัปโปโรหลังจากนี้ติดตามกันได้น้องเช็คน่าจะมีโอกาสมากขึ้นแหละหลังจากที่อยู่ใน squad ทีมแต่โอกาสยังน้อยแต่เกมเนี้ยยิงสองแอสซิสต์หนึ่งโอกาสหลังจากนี้มาแน่นอนให้กำลังใจน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันเยอะๆนะครับขณะที่อีกหนึ่งเกมก็มีนักเตะไทยลงเล่นเกมที่ฟอนตาเล่นะครับวันนี้เปิดบ้านถล่มชิมิสึเอสพาวขาดลอยหกต่อศูนย์ เกมนี้เนี่ยพี่เจชนาธิปออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะอย่างที่บอกว่าโอนิกิต้องการใช้งานพี่เจชนาธิปเพราะฟอนตาเล่วันนี้เปิดเกมลุกแบบเต็มข้อพี่เจชนาธิปลงเล่นมีเจ้าสมิธทัศกิเซโกะแนวรุกชินยามาดะไทเซมิยาชิโร่ไดยะโทโนะ อ่าใช้ตัวหลักหมดเลยเพราะฟอนตาเล่ต้องการคว้าชัยชนะในเกมนี้ชนะเพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบต่อไปและเกมนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าในช่วง สิบถึงยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยฟอนตาเล่ดูดีกว่าแล้วก็ได้สองลูกเลยไดยะโทโนะเหมาสองส่วนฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิป กำลังมาเลยเกมนี้เนี่ยเขาจ่ายหลังลายสวยๆหลายลูกแล้วก็มีลูกที่จ่ายแบบเดอะบรอยให้กับไดยะโทโนะแต่เสียดายที่โทโนะอ่ะลูกนั้นเนี่ยไปเลือกจับไม่เลือกยิงจังหวะแรกก็เลยไม่ได้ประตูแต่พี่เจกำลังมาแต่ผมสังเกตแล้วเฮ้ยเล่นไปเล่นมาพี่เจเหมือนจะประคองตัวเองเหมือนที่มีการบาดเจ็บและสุดท้ายเจ็บครับและเจ็บเนี่ยต้องหามเปออกจากสนามด้วยไม่รู้ว่าเจ็บหนักแค่ไหนนะครับแต่ก็น่าเป็นห่วงอยู่ก็หวังว่าพี่เจชนาธิปจะไม่เจ็บหนักมากกำลังมาเลยโอกาสกำลังกลับมาแล้วก็อย่างที่บอกว่าพอพี่เจเล่นเนี่ยมิติใหม่ของฟอนตาเล่คือลูก killer pass ลูกทะลุช่องมันมีเห็นมากขึ้น แต่เสียดายที่เจ็บก็หวังว่าจะเจ็บไม่หนักมากและกลับมาได้ในเร็วๆนี้นะฮะสำหรับพี่เจชนาธิปเสียดายจริงๆแต่เกมนี้สิ่งที่ฟอนตาเล่แตกต่างจากเกมอื่นคือเขาเปิดเกมรุกมากขึ้นเขากล้าได้กล้าเสียมากขึ้นมีจังหวะแล้วเขายิงเขาไม่เคาะแล้วแล้วบวกกับการที่ไม่มีเอียนางาเนี่ยทำให้ speed ฟุตบอลของฟอนตาเล่ไปข้างหน้ามากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าเกมนี้มันจะทำให้โอนิกิได้เห็นอะไรหลายอย่างและแนวทางที่จะใช้ถึงแม้ว่าชิมิสึจะเป็นทีมจาก เจ ทู แต่อย่าลืมว่าเกมแรกฟอนตาเล่แพ้พวกเขานะ แต่เกมนี้ยิงหกลูกวากิซากะไดยะโทโนะแล้วก็มีหลายๆคนที่ได้รับความมั่นใจฟอนตาเล่น่าจะดูดีขึ้นแต่เสียดายอย่างเดียวพี่เจชนาธิปถ้าไม่เจ็บผมเชื่อว่าเกมนี้เขาจะน่าจะมีบทบาทมากขึ้นเนี่ยกว่าเดิมด้วยน่าจะมีแอสซิสต์มียิงประตูได้แต่ก็เสียดายแต่ก็ร่วมส่งกำลังใจให้พี่เจชนาธิปไม่เจ็บหนักมากกลับมาเล่นได้ในเกมนัดต่อไปนะครับภาวนากันนะโหกำลังมาเลยน่าเสียดายจริงๆก็ฟอนตาเล่ยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบต่อไปนะชนะเกมนี้ปุ๊บมีห้าคะแนน สายนี้เนี่ยโอ้โหมันงูกินหางเลยคะแนนเท่าๆกันแต่ผมเชื่อว่าพอฟอนตาเล่กลับมาชนะแบบนี้โอกาสเข้ารอบก็มีนัดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเยือนโชนันเยือนอุระวะเรเดมอนก็รอติดตามนะครับโหถือว่าวันนี้ลูวันครับจัดหนักจัดเต็มเลยนะเสียดายอย่างเดียวไม่มีถ่ายทอดสดก็น่าจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับผมบอกเลยทั้งเจลีกแล้วก็ลูวันครับรอติดตามกันได้เลยนะครับคลิปนี้มีการพูดคุยหลังเกมเป็นไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้และที่สำคัญฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ